พ่อหลวงประจักษ์ ลูกรักระทมตรมไม่ คนรักหลงสาวบ้านไกล หนีไปไม่กลับมาหา สุดทางแก้ไข นอนร้องไห้ช้ำใจเรื่อยมา ไม่มีที่จะพึ่งพา บากหน้าเพื่อมาขอพร ลูก
นะครับท่านเสนีจิตเกษม
ท่านผู้ชมคะตอนนี้น้องแหม่มยืนอยู่กับสาวสวยแห่งจังหวัดอุดรธานีนะเจ้า
และคณะทายาทราชนิกูล ท่านคณะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดอุดรธานีก็ได้ประกอบพิธีจุดเทียนชัย
เป็นงานรำบวงสรวงองค์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากสบายดีลาวทีวีที่อเมริกานะ
นะครับณ ฐานบายสีสู่ขวัญ
ค่ะ
เราจะพูดอีสานก็ได้นะคะ
นะครับของจังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อเฉลิมฉลอง
เดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำตัวสักนิดนึง
ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
สูงจังเลยเท่าไหร่เนี่ย
วันตั้งเมืองอุดรธานีในวันนี้นะครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าท่านผู้ชม
ต้องกราบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ประจำปี
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะ
หลานเลย และอีกท่านหนึ่งเป็นธิดารอง
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คณะทายาทราชนิกูลเข้านั่งประจำที่ขอกราบเรียนเชิญครับ
เอ่อออยยุพารัตน์เชื่อมแก้วค่ะ
ท่านผู้ชมดูน้องแหม่มอยู่แค่ตรงไหล่เขาเนี่ย <laughs> สวยค่ะ งามหลายงามแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ
จ้ะจ้ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมทั่วโลกกำลังดูอยู่ อยากจะมีอะไรเชิญชวนมาเที่ยวอุดรบ่บอกภาษาบ้านเฮาก็ได้เด้ออ่ะเชิญเชิญเชิญค่ะ
ย้อยก่อนจ้ะ จ้ะ อ่า สำหรับ อ่า ในฐานะเป็นตัวแทนของคนอุดรนะจ้ะ อยากเชิญชวนให้พี่น้องทั่วโลกเลยเด้อจ้า มา มาเที่ยวงาน ของเมืองอุดรเรา บ่ว่าสิเป็นงานวัฒนธรรมต่างต่าง รวมไปถึงงานประจำปีหรืองานของ ของเมืองอุดรเราเด้อจ้า อยากให้มาร่วมเพราะว่าอลังการอีหลีจ้า อยากให้มาเบิ่งด้วยตาเจ้าของ งามหลายหลายค่ะ เชิญชวนนำจ้า
สมกับเป็นรองธิดาพระมหิตมาเบิงความสามารถความเฉลียวฉลาดของธิดาพระมหิต
ครับในขณะนี้นะครับเป็นการประกอบพิธี
จังหวัดอุดรธานี เว้าอีสานเว้าลาวบ้านเฮาได้บ่ เพราะว่าพี่น้องชาวลาวเขาเบิ่งหลายหลายอ่ะเชิญเลยจ้ะ
บายศรีสู่ขวัญนาคสู่ขวัญเมืองนะครับโดยพ่อพราหมณ์สมภารฝึกซ้อนนะครับ กำลังนำท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและคณะประกอบพิธีขอกราบเรียนเชิญท่านประธานพิธีการต่อไปครับ
เพราะว่ารายการตะลุยออนทัวร์กับพี่แหม่มภาวดีนี้จะเอาไปออกทั่วโลกเลยที่อเมริกาสหรัฐอเมริกา แล้วก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องชาวลาวที่อยู่ทั่วโลกนะคะชมรายการเราอยู่ ถ้ามีโอกาสต้อนรับเขาไหมถ้าเขามา
ครับสวัสดี ท่านพ่อแม่พี่น้อง ตลอดทั้งแขกท่านผู้มีเกียรติ
แล้วมีมีผู้จัดการมาด้วยใช่ไหมขอขอเชิญหน่อยได้ไหมคะคนนี้เลยเจ้าอยู่เบื้องหลัง
ที่เคารพทุกท่านโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
เป็นผู้ คนเก่งมาก
และบรรดาท่าน
ท่าน บอกว่าอยากไปเที่ยวอเมริกา
เกียรติทุกท่าน
ขอบอกไว้เลยเดี๋ยวมีคนติดต่อมาติดต่อ
พิธีบายศรีสู่ขวัญบ้าน
แมนบอกอยากไปอเมริกาใช่ไหม ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะ
ขวัญเมืองอันที่ชาวอุดรธานีของเราก็ได้ถือปฏิบัติกันมาทุก
อ่า เดี๋ยวพี่แหม่มพาไปเอาสาวงามไป
มา แล้วก็ขอเรียนแจ้งให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้รับทราบ
เรามีประกวด
วันนี้ฤกษ์นี้นะครับทั่วทุกอำเภอในเขตจังหวัดอุดรธานีซึ่งทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี
นี่เนี่ยเอาไป แล้วเกิดท่านผู้ชมที่อยู่ อเมริกานะเจ้าถ้าเห็นสาวงามที่ดาบ้านคิดว่าสาวงามของเราเนี่ย
ก็ได้มี
เอาไปที่
คำ
สู้เขาได้ เราไป
จดหมายหรือว่ามีหนังสือถึงทาง
ไปเนาะ เออต้องต้องไปต้องไปไปไหมคะไปไหม
สำนักงานวัฒนธรรมทุกทุกท่านใน อำเภอและตำบลด้วยได้ช่วยกันประกอบพิธีร่วมกันในวันนี้ถือเอาฤกษ์นี้วันนี้ประกอบพิธีบวงสรวง
ออกตัวเองนะ อ่ายังไงพี่แหม่ม ตะลุยออนทัวร์วันนี้ ขอขอบคุณหลายๆที่ว่าพา สาวงามดีใจตื่นเต้น
ต่อ สมเด็จพ่อกรมหลวงประจักษ์ของเรา
ได้มาคุยกับสาวงามที่สุด
แล้วก็มีพิธีบายศรีสู่ขวัญกะทำนองเดียวกันครับและคำบายศรีสู่ขวัญก็ทางวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีก็ได้จัดพิมพ์ส่งแก่ไปยังวัฒนธรรมประจำอำเภอทุกทุกอำเภอ
เมืองอุดรธานี เดี๋ยว ค่อย เดี๋ยวก็จะรู้ความ เดี๋ยวก็จะรู้ความลับ รุ่นรุ่นรุ่นนี้เอาไปเก็บมาเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว
เพราะฉะนั้นขณะนี้เวลานี้
รุ่นนี้ ยังไงต้องขอขอบ
ทั่วทุกอำเภอในเขตจังหวัดอุดรธานีก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีอันนี้
พ่อหลวงประจักษ์ ลูกรักระทมตรมไม่ คนรักหลงสาวบ้านไกล หนีไปไม่กลับมาหา สุดทางแก้ไข นอนร้องไห้ช้ำใจเรื่อยมา ไม่มีที่จะพึ่งพา บากหน้าเพื่อมาขอพร ลูกปวดดวงใจคนบ้านไกลมาทำขายหน้า เหยียบย่ำให้ช้ำอุรา ทุกคืนน้ำตาเปียกหมอน บอกจะมาขอให้น้องรอแต่หนาวปีก่อน อายลืมน้ำคำรำวอนสาวอุดรนอนน้ำตาคลอ วอนพ่อหลวงให้ช่วยทวงสิทธิ์ ดลใจให้คนเคยชิดสำนึกผิดคิดได้เถิดหนอ ให้หวนคืนกลับ ยินดีรับนับวันเฝ้ารอ กรรมใดที่อายเคยก่อ ลูกขออโหสิกรรม พ่อหลวงประจักษ์ ล ลูกรักนี่ขอวอนไหว หากพ่อไม่ช่วยคงตาย ลูกรับไม่ได้ความช้ำหากสมดังหมายลูกจะถวายด้วยการร่ายรำจะจ้างดนตรีหมอลำหนังชายประจำคืนห้า สิบจอ พ่อหลวงประจักษ์ ลูกรักนี่ขอวอนไหว หากพ่อไม่ช่วยคงตาย ลูกรับไม่ได้ความช้ำหากสมดังหมายลูกจะถวายด้วยการร่ายรำจะจ้างดนตรีหมอลำหนังชายประจำคืนห้า สิบจอ